แซ่บบอ
แซ่บ
ทอดอะไรอ่ะ
เอ่ออืออ่ะ
ทอดอะไรนะ
ไม่รู้
รสชาติเป็นยังไง
ไม่รู้
รวมๆคือแซ่บใช่ไหม นัวไหม กรอบไหม อืม อยากกินอีกไหม ยี่สิบตัวห้าสิบบาท ตกตัวละ
สองบาทห้าสิบ
สองบาทห้าสิบ เขียดแห้ง โชว์หน่อย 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 เอาไป สองบาทห้าสิบ โรยงาด้วย ของเจ๊สาวคนสวย บ้านหนองฮู โอเค